เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แนวมุ่งตรงหนนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิ โด้ยเยาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจะดดนิ้วหัวม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค้อลูกพอสบายๆคล้ากับตอนที่เราใกล้จะหลับจะไปบีบเปลือกตาจะกดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบายพิมพ,มพิมไม่ถึงก็ปิดสนิทนะจ๊ะเปลือกตาไม่ถึงก็ปิดสนิทพอสบ,สบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวของเราให้มีความรู้สึกว่าสบาย ลรวกธทรจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพัน ในคนสัตว์สิ่งของนะจ๊ะธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือยจากนี้เนะี่ยให้ปลดให้ปล่อยให้วางในช่วงที่เราจะได้รับตาเจริญสมาธิภาวนากันนี้นะจ๊ะแล้วก็ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็กรวมใจไปหยุดนิ่งๆนุมน่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมุติว่าเราในะหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนํามาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวา จะลบไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากบ,บาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับหลายเข็มเนื้อจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูน์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่นของเรานะจ๊ะที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเราเนะี่ยแล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท,ทุกพระองค์ นับประสงค์ขายพระองค์ไม่ท้นวนและอารหันต์นั่งหลายเมื่อท่านเห็นภัยในวัะสงสารแล้วท่านก็เกิดความเมื่อหน่ายในการเปลี่ยนไหายตยเกิดท่านอยากจะหลุดพ้นจากการเปลียนไหายตยเกิดท่านก็ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็รวมใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลา,างกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละหยุดนิ่งอย่างเดียวโดยไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านได้เป็นพระอาหารหันตสัมมาสัมพุทธเจา้าเป็นพระอาหารหันต์ทั้งหลายหยุดนิ่งอย่างเดียวตรงเนี้พอถูกส่วนใจก็ตกศูก์เข้าไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงธรรมดวงแรก เป็นความบริสุทธิ์ในเบื้องตน้นลอยขึ้นมาจากฐานที่หกในระดับสะดือลอยขึ้นมาจ่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะเป็นดวงทำกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว เหมือนดวงแก้วขย,ยสิทธ์ใสเหมือนกับเพชรใสเกินความใสใดๆในโลกสว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาด พระจันทร์ในคืนมันเป็นย่างใหญ่กว่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่กำลังบารม,มีที่ไม่เท่ากันดวงธรรมนี้เรียกว่าดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐาน บริดวงปฐมมรรเป็นจุดเริ่มต้นที่จะไปสู่อายตนานิพานเป็นความบริสุทธิ์แรกของใจที่หยุดนิ่งทำดวงนี้จึงปรากฏเป็นดวงใสๆแล้วใจ่าก็หยุดนิ่ง อยู่กลางธรรมตรงนี้ที่มาพร้อมกับความสุขอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยความบริสุทธิ์ความสว่างใจทั้งกัรน,นิ่งเขากลางไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นไปตามลำดับ ตั้งใจในกลางดวงปฐมมุัก็เข,เข้าถึงดวงศีลเป็นดวงกลมใสเหมือนกันนะเจ้าแต่บริสุทธิ์กว่าใสากว่าในกลางดวงศีลท่านก็เข้าถึงดวงสมาธิในกลางดวงสมาธิท่านก็เข้าถึงดวงปัญญา ในกลางดวงปัญญาท่านก็เข้าถึงดวงวิมุตติในกลางดวงวิมุตติท่านก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณนนาทัศนะเป็นดวงใสๆเหมือนกันแต่ว่าต่างที่ความบริสุทธิ์ความสว่างที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น หนึ่งชุดมีหกดวงเป็นเครื่องกลางใจของเราให้ใสของท่านให้ใสวบริสุทธิ์จนกระทั่งเขาถึงกายภายในเห็นกายในกายไปตามลำดับเห็นกายมนุษย์ละเอียดอยู่ในกลางโดยมุติญาณทัศนะ นั่งขัดสมาธิสมาธิทำสมาธิเย่บนแผ่นชาญใสๆกลมแบนหันหน้าออกไปทางเดียวกระตูกของท่านนั่นแหละท่านเคยเห็นไปตามลำดับในกลางกายมนุษย์ละเอียด ก็มีกายทิพย์หยาบละเอียดซ่อนกันอยู่ในกลางกายทิพย์ก็มีกายรูปภรพมที่มีเครื่องประดับแตกต่างจากกายมนุษย์ละเอียดในกลางกายรูปภมหยาบละเอียดก็มีกายอะรูปประพมหยาบละเอียดในอริยบทเดียวกันทั้งหมด ในกลางกายโลกผมหยาบเอียดก็เข้าถึงกายทาโกตภูหยาบละเอียดเกตด,ดอกบัวตมูมใสเกินความใสใดๆในโลกใสยิ่งกว่าเพชรถ้าตักยันกว่าห้าวานิดหน่อย ในกลางกายธรรมโคตพูยาเอียดก็เข้าถึงกายธรรมปโสดาบันนาตักห้าวาสูงห้าวาในกลางกายธรรมปโสดาบันก็เข้าถึงกายรกธรรมพัสกตกามีเกตัตุมเหมือนกันนาตักสิบวาสูงสิบวาในกลางกายรกธรรมพัสกตกามีก็เข้าถึงกายธรรม พระนาคามีเกตาวัตูเหมือนกันนาตักสิบห้า,าวาสูงสิบห้าวาในกลางกายทำพระนาคามีก็เขาถึงกายทำพระรหัสอยา,นนา,าก,าากาประหยัดนาตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาเกตาวตูเหมือนกันทั้งหมดมีสิบแปดกายที่ซ้อนๆกันอยู่ กายที่ใหญ่กว่าจะซ้อนอยู่ในกายที่เล็กลงมาก็กายใหญ่ซ้อนกายเล็กได้เพราะว่าละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่าจะเป็นชั้นๆเกับไปอย่างนี้แหละจะเห็นกายในกายจนถึงงกายสุดท้ายกายตามอรัตพล กายธรรมรันตสัมมาสัมปวิจ้าก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเข้าสู่อายตนะนิพพานภายในที่เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานเมื่อท่านได้เข้าถึงอย่างนี้แล้วบรรุแล้วท่านก็มองเห็นว่ามนุษย์ทั้งหลาย ทดาทั้งหลายก็มีเช่นเดียวกับพระองค์เพราะฉะนั้นท่านก็มาบรรลุธรรมแล้วก็ในเทศนาสั่งสอนจนกระทั่งมีผู้ที่ได้บรรลุตามท่านมากมายเพราะฉะนั้นเราได้เกิดมาเป็นชาวพุทธ มีบุญมากที่เกิดมาเป็นชาวพุทธอยู่ในลรงเาวของบูศาสนาจะต้องเดินรอยตามประสมมอสมุทรเจ้าในการปฏิบัติธรรมดังกล่าวนี้แหละหยุดนิ่งอยู่ภายในส่วนกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ จะนิ่งเลยไปมรรคผลนิพพานก็อยู่ภายในตัวเรานี่แหละท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นท่านดับทุกข์ได้เราก็จะดับทุกข์ได้ไปตามกำลังแห่งบารมีของเราเพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานนี้จริงไม่พ้น กาลสมัยเพราะว่าอยู่ในตัวของเรานี่แหละเมื่อเราเกิดมาเป็นชาพุทธอย่างนี้มีบุญในระดับหนึ่งแล้ว mm hmm. ก็ต้องมีวัสนาในการปฏิบัติให้เข้าถึงกายในกายดังกล่าวโดยเฉพาะกายธรรมซึ่งเป็นตัวพรารตนา,ตรายร เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่สิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกที่กายทำนี้เป็นที่พึ่งที่ระลึกเพราะว่าเป็นกายที่พ้นจากความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา กายนี้เป็นนิจจังเป็นสุข,ขังวินิจตาเป็นกายที่เป็นอิสระเป็นตัว,วเองคงที่และก็มีแต่ความสุขล้นๆที่ไม่มีทุกข์เยือปบนเลยคงที่เป็นนิรันดรกายนี่แหละเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา ที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะห้ลูกทุกคนรักษากายวาจาใจของเรานะให้ใสใสไอ้นึกถึงพระุทธเจ้าเป็นอารมณ์ใจจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ การระลึลกตึงถึงเจ้าก็ตรึกเป็นงกลางกายตน้กถึงพุทธปฏิมากรพุทธลูปองค์ใดองค์หนึ่งนีเราก็ลบราบไหวบูชาน้อมไว้ที่กลางกายตรงฐานที่เจ็ดหรือจะไม่ง่ายอยู่ในบริเวณกลางท้องของเรา ให้ท่านนั่งสมาธิหันหน้าออกไปทางเดวกตกัวของเราให้เราค่อยๆนึกเบาๆสบายๆใจเย็นๆค่อยๆนึกถึงองค์พระใสๆใจเย็นๆ ร้องกับประครองใจให้หยุดนิ่งโดยบรกิกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรังเราก็จะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงองค์พระใสๆอยู่ในกลางองค์พระใสๆอย่างเบาๆสบายๆส,ส่วนใครที่คุ้นเคยกับการตรึกนึกถึงดวงใสก็ใจอยู่ในกลางดวงใสๆก็ได้นะจ๊ะร้อมกับประคองใจ เดบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังเช่นเดียวกันนะจ๊ะประคองใจไปอย่างเนี้ยจนกว่าใจจะหยุดนิ่งให้ใจใสใสใจเย็นเย็นนะจ๊ะใจใสใสใจเย็นเย็น ใครที่ตรึกนึกถึงดวงใสก็ใ,ใจอยู่ที่ในกลางดวงใสใสอย่างสบายๆนะจ๊ะใครที่ตรึกนึกถึงองค์พระใสใสก็อยู่ยู่ในกลางองค์พระใสใส อย่างสบายสบายถ้าหากว่าเราหยุดนิ่งในทุกส่วนดวงธรรมก็จะชัดเจนขึ้นมาชัดเจนเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกอย่างนั้นแหละ ทางแต่ว่าเราหลับตาเห็นภายในจะเห็นทั้งความสว่างเห็นทั้งดวงใสๆที่ชัดมากๆชัดกว่าชัดจะชัดใสจำกระจางก,กลางกายทีเดียว เราแตะใจไปเบาๆในกลางดวงใสๆก็จะขยายกห้างออกไปขยายออกไ,ไปขยายไปทั้งดวงทุกทิศท,ทุกทางเนี่ยขยาย เมื่อเราเข้าไปอยู่ในกลางดวงใสๆดวงนั้นจะขยายออกไปรอบตัวทีเดียวถ้าเราเข้าถึงกายภายในได้ใจก็จะหยุดนิ่งอยู่ในกลางกายภายใน พอถูกส่วนกายกะจะขยายขยายกว้างออกไปเห็นนั้งชัดทั้งใสทั้งสว่างชัดเหมือนลืมตาเห็นชัดมักมากใสมากมากสว่างมากมาก ไม่ว่าเขาถึงกายไหนก็จะเป็นอย่างนั<ม>้นแหละเป็นกายนมายนรียก<ม>กายที่รมรูปผมก็จะเป็นอย่างนี้ชัดชัดใสสวาส่างแล้วก็ขยายออกไปถ้าเข้าถึงกายธรรมก็จะเห็นกายธรรมชัดจำใจก็หยุดในกลางกายธรรมกายธรรมก็จะขยายออกไป กว่าออกไปกายทำโตใหญ่ถ้าเราถึงกายทำในกายทำก็จะเห็นเปัน,นชั้นกันไปเห็นองค์พระฝุดซ้อนๆอยู่ในกลางนั้นเป็นชั้นๆข้นไปเร,นเรื่อยๆ ใสบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใสบริสุทธิ์ในที่โล่งๆว่างๆเหมือนอวกาศโล่งๆไม่มีอะไรกำบังสว่างด้วยธรรมธาตุาบริสุทธิ์ของธรรมกาย ทำมาลังสีต่างๆสว่างสวัยเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเอาใจหยุดนิ่งประครับประคองใจกันดยาการตึกนึกถึงดวงใสหรือองค์พระใสๆอย่างสบายๆกันทุกๆคนนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ